สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะ กระจกหูช้าง คู่หลังนะครับของ Toyota mr ทู นะครับ เดี๋ยวมาสู่สภาพกันเป็นกระจกสีชา นะครับ ค่อนข้างหายาก ทั้งสีเขียวสีชาหายากหมด เพราะส่วนใหญ่เขาทุบนะครับ คีบตรงนี้พลาสติกยังสวยเลยนี่ นะครับ กระจกสภาพสวยไม่มีรอยร้าวนะครับพลาสติกอะไรสันอยู่ครบหมด เขี้ยวตรงนี้ยังอยู่นะ ดูพลาสติก เขี้ยวอะไรยังอยู่สวยนะครับ ด้านซ้ายเขี้ยวอยู่ครบนะ ก็ประมาณนี้ตาโตโยต้า มันสะท้อนนะเห็นไหม โอเค อยู่ด้านหลังนะครับ หมุดตรงนี้อยู่ครบหมดนะ นี่ พลาสติกตัวนี้สวยเลยนะครับอยู่ครบหมดสามอัน เดือยอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักนะ กระจกเป็นชาชาแดงชาน้ำตาลนะครับ เห็นไหม อันนี้คือแดด นี่เห็นไหมมันคัดเลย โอเคเราเรียกกันชาน้ำตาลนะครับก็ประมาณนี้ สีชาหรือเปล่ามันไม่ออกชามากนะอ่อนๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ ของเปิดตู้มาวันนี้เลย ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นก็เป็นชาอย่างเดียวเนาะไม่ค่อยมีอย่างอื่น มีชาส่วนใหญ่ก็ชาแดงกับน้ำตาล นะครับก็ลองดูแล้วกันนะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ Purim Pro Shop นะกระจกหูช้าง mr ทู นะครับผมหายากนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนโละเลาะเลาะมา ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ Purim Pro Shop นะเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สองนะครับ ดูของได้ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับดูคีบสวยๆเลย ไปแล้วนะ น้ำตาลแหละ โอเคไปแล้วครับขอบคุณครับ